วิ่งบนสี่
สวัสดีครับผม ก็มาพบกับช่องเลขนาคราชครับผมคลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยนะครับ ของวัน อของวันที่ยี่สิบสี่นะครับผมแล้วก็ ให้ฮานอยรวมวันที่ห้านะครับผม เป็นคลิปต่อเนื่องเลยนะครับผม ก่อนมาดู ก่อนไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับผม ขอให้รวยให้รวยนะครับ ครับผม สรุปผลฮานอยของวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับผม ก็แตกรูดนะครับไปทั้งหมดสิบ สิบสองครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามด้วยนะครับผมสิบสามครั้งนะครับ แล้วก็มาแตกเจาะนะครับสอง สองคู่นะครับผม เป็นสิบ สิบห้าเด้งนะครับผม ก็ เข้าทุกวันนะครับฮานอยนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับ มาดูของวันที่ยี่สิบห้าครับผม วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ รวมห้าฮานอยฮานอยเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติและ วี ไอ พี เลขนาคราชวางรูดเฉพาะกิจไว้ที่เก้าครับผม เลขจับคู่นะครับผม จับคู่ไปที่ เก้าสาม เก้าสี่นะครับผม เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ดเน้นไปที่เก้าสามและเก้าสี่ วางรูดสองนะครับวางรูดสอง กาชาดนะครับผมจับคู่สอง สอง สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ดนะครับก็เน้นไปที่สอง สอง กับสอง เจ็ดนะครับผม พิเศษนะครับผมวางรูปที่สี่ครับจับคู่ สี่ เจ็ด สี่ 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 สาม สี่ สองนะครับผมก็เน้นไปที่สี่ สี่กับสี่ สามนะครับ ฮานอยปกติครับผมฮานอยปกติ ฮานอยปกติก็วางรูปไปที่สามนะครับ ก็เน้นนะครับ เน้นไปที่สาม สี่กับสาม สองครับผม ฮานอย ฮานอย วี ไอ พี วางรูปไปที่เจ็ดครับผม ก็เน้นไปที่นะครับเน้นไปที่เจ็ด สี่ กับเจ็ด สองครับผมจับคู่เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สองนะครับ ยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเลขนาคราชด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ก็ สถิติของเรานะครับหวยฮานอยนะครับ ก็เข้าทุกวันนะครับตามที่ดูในคลิปนะครับผม ก็ หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านคงจะมีโชคมีลาภนะครับผมรวยๆทุกคนครับผมสวัสดีครับ